ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คนชอบเสี่ยงดวงห้ามพลาด อยากให้ลอง ถูกเป็นล้านเขาทำบุญอย่างไร ทำง่ายได้ผลเร็ว ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า แต่เห็นผลทันตาในชาตินี้ ท่านผู้ฟังเคยสังเกตตัวเองและคนรอบข้างบ้างหรือไม่ ซื้อหวยมาเกือบทั้งชีวิต แทบจะไม่เคยถูกรางวัล หรือถ้าถูกรางวัล ก็เป็นเงินจำนวนเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเงินที่เคยซื้อหวย ยังบวกลบกลบต้นทุนไม่มิด บางคนแทบไม่เคยเล่นหวย แต่ดวงดี ซื้อหวยเพียงไม่กี่ครั้ง กลับถูกรางวัลใหญ่ได้ คนไม่เคยซื้อหวย พอวันหนึ่งคิดจะซื้อ ก็ถูกรางวัลใหญ่ ทำเอาคนใกล้ชิดตื่นเต้น อยากจะซื้อตาม อยากรู้ว่าคนถูกหวยเขาเอาเลขมาจากไหน โดยเฉพาะคนถูกหวยบ่อยๆ ได้เลขมาได้อย่างไร มีอะไรเป็นเครื่องบันดาลใจให้ตีเป็นเลขเด็ด ท่านผู้ฟังลองมาฟังเรื่องราวการถูกหวย และการสรรหาตัวเลข ของสองสาวนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ที่มีข่าวติดอันดับคนถูกหวยในยุคนี้กันนะครับ นักร้องลูกทุ่งสาวอาย อาภาพร นครสวรรค์ ได้เล่าที่มาของการเข้าสู่ยุทธจักรตัวเลข ว่าพี่ซื้อลอตเตอรี่ครั้งแรก น่าจะใบสองใบ มีคนมาขอให้ซื้อ พี่ก็ซื้อ มันก็ไม่ถูก งวดหนึ่งก็ไม่เคยเกิน 5-6 ใบ นี่ก็ถือว่าเยอะสุดแล้วนะ 5-6 ใบ เสียดายตังค์มาก ในความรู้สึกของเราณตอนนั้น แต่ทีนี้พอมาเริ่มทำบุญตามวัด เห็นเขาสะพายแผงลอตเตอรี่ เขาก็มาขอให้ช่วยซื้อ เราก็ซื้อช่วยเขา มีอยู่งวดหนึ่งที่เขามาดักรอ เขาให้เราเหมางวดนั้นประมาณ 15,000 บาท รวมทั้งเล่ม คิดว่างวดนั้นซื้อเยอะที่สุดล่ะ ก็ยิงสแกนเห็นเลขสีเขียวขึ้น คุณถูกรางวัลเลข3ตัวหน้า ว้าย ตายแล้ว คำนวณไม่ถูก เพราะเป็นครั้งแรกที่ถูกเยอะสุด แล้วถูก2ตัวอีก ก็ได้เป็นแสน หลังจากนั้นมาก็ซื้อมาเรื่อยๆ มีอยู่วันหนึ่ง งานโดนแคนเซิล เราก็ไปซื้อเลขที่สนามบินน้ำ เพราะคนในวงการคอหวยบอกมา งวดแรกที่ไปซื้อ ก็ประมาณเกือบ 70,000 บาท ก็ถูกแสนกว่าบาท ถูกเลขท้าย3ตัวบ้าง 2ตัวบ้าง แล้วก็ถูกรางวัลที่5อีก5ใบ ก็100,000 ซึ่งถือว่าเรารอด ตั้งแต่นั้นมา ก็ซื้อมาเยอะเรื่อยๆเลย เคยซื้อมากที่สุดคือประมาณ 1,000 กว่าใบ ถูกประมาณ 275 ใบ หรือ 250 ใบ งวดนั้นถูกแสนกว่าบาท งวดไม่ถูกก็มีนะ แต่พอเราไปทำบุญ ก็กลับมาถูกอีกติดๆกันหลายงวด ครับนี่ก็คือตำนานการเสี่ยงดวงของนักร้องสาวแม่ฮาย อาภาพร นครสวรรค์ และอีกหนึ่งในตำนานวงการนักร้องลูกทุ่งหญิงเมืองไทย สุนารี ราชสีมา สาวเมืองย่าโม ย้อนอดีตของการกลายเป็นคนดัง ในวงการลุ้นตัวเลขเดือนละ2 ครั้งว่า ลอตเตอรี่ใบแรกที่พี่ซื้อ จำความได้ ก็เมื่อประมาณปี 2528 ซึ่งสมัยนั้นเป็นเลข7ตัว เป็นการซื้อครั้งแรก หลังจากพี่ไปเดินสายที่ทางภาคเหนือ ตอนนั้นก็ยังไม่มีชื่อเสียงอะไรหรอก ก็มีโอกาสได้ไปนอนไปเล่นอำเภอฝาง แล้วก็ไปไหว้หลวงปู่แหวน วัดดอนแม่ปัง ซึ่งไปไหว้รูปหล่อท่าน และคนที่ไปทั้งหมด ก็มีพี่คนเดียวนี่แหละ ที่ซื้อเทปคาสเซ็ตที่เป็นประวัติของท่าน และพี่ก็เอาเทปของท่าน มาเปิดนอนฟังในรถตู้ตลอด พอถึงวันหวยออก พี่ก็เลยอยากจะลองเสี่ยงดวงดูบ้าง แต่ไม่มีตัวเลขไหนจะซื้อ ก็เลยลองซื้ออายุของท่านเล่นๆคือ 98 ซึ่งครั้งนั้นเลขก็ออก 98 ตรงเป๊ะเลย นับว่าเป็นการถูกลอตเตอรี่ครั้งแรก แต่หลังจากนั้นมา ก็กลายเป็นคนชอบเล่น ซื้อมาเรื่อยๆ หลายครั้งมีคนถามว่าพี่ซื้อเลขอะไร พอพี่บอกปุ๊บเขาก็ตาม มันก็ไม่ออกนะ แต่มันมาออกเลขที่พี่ซื้อ เลขอื่นไม่ได้บอกเขา ซึ่งมันเป็นโชคใครโชคมันจริงๆ พี่มีความเชื่อว่า พี่ทำบุญมาพี่ก็ได้ ช่วงที่พี่ซื้อเยอะๆ คือหลังจากที่พ่อเสีย พ่อพี่เสียเมื่อปี 60 คุณพ่อของพี่เป็นคนที่ชอบเล่นหวยมาก เวลาเรากลับไปบ้าน ก็จะแกล้งแหย่กัน ว่าพ่องวดนี้เลขอะไร แบกบ้างสิ ลูกสาวจะได้รวยบ้าง พ่อก็จะบอกว่าเขาไม่พูดหรอก ไม่ให้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเคลื่อน แล้วพ่อก็พูดมา ไม่ต้องบอกหรอก เดี๋ยวตายพ่อจะมาบอกเองทุกงวดเลย พ่อพูดอย่างนี้ เราก็บอกไม่เอาตอนตาย เอาตอนนี้แหละ พูดแย่กันเล่นๆ แต่พอวันหนึ่งพอพ่อเสียปุ๊บ เราก็เลยนึกถึงคำพูดของพ่อ พี่ก็เลยเริ่มซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่งวดวันที่1ตุลาคม ปี 60 พี่ก็นั่นนะ อย่างที่เป็นข่าว บางงวดซื้อทีเป็นแบบพันๆใบก็มี 400-500 ใบก็มี ซื้อแหลกลาน ตั้งแต่พ่อพี่เสีย พี่ถูกมา 27 งวดติด ปีนั้นทั้งปี คิดดูดิ จริงๆพี่เป็นคนชอบทำบุญ พี่ชอบปล่อยปลา ช่วยหมาจรจัด ปกติถูกไม่ถูกพี่ก็ทำอยู่แล้ว แต่ทีนี้พอถูกปุ๊บ มันก็เหมือนกับเรามีทุน สำหรับที่เราจะช่วย support น้องหมาตามบ้านพักต่างๆ ช่วยค่าอาหาร หมาที่บาดเจ็บ ที่เขาโพสต์หาบ้านนู่นบ้านนี่ เอามารักษาหมาที่เจ็บป่วย เราก็มีทุนที่จะ support พวกเขา เพราะเดือนหนึ่ง พี่ก็จ่ายกับตรงนี้เป็นแสนๆอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเงินกระเป๋าตัวเอง พี่ไม่ได้เรี่ยไรหรือเบิกมาจากกองทุน ทำเท่าที่เราทำได้ ท่านผู้ฟังครับ นั่นก็เป็นตัวอย่างของคนที่ชอบเสี่ยงดวง บางครั้งก็หักห้ามกันไม่ได้ แต่ก็อยากให้อยู่ในความพอดีและความถูกต้อง ว่ากันว่าการซื้อหวย หลายคนยกให้เป็นเรื่องของดวงชะตา บางคนมีดวงชะตาเด่นเรื่องการเงิน แต่อาจต้องหาเงินด้วยตัวเอง บางคนเด่นเรื่องโชคลาภ บางคนเด่นเรื่องลาภยศ มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน บางคนปลอบตัวเอง บุญพาวาสนายังไม่ส่ง คนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ เป็นล้านล้านบาท ทำไมเขาถึงโชคดีได้ขนาดนี้ หรือเขามีเคล็ดลับในการทำบุญอย่างไร ถึงได้ลาภลอยก้อนโต เราทำบุญเท่าไหร่ ก็ไม่เห็นจะเคยโชคดีแบบนั้นบ้าง วันนี้ผมได้รวบรวมวิธีการทำบุญ จากคนที่ถูกหวยเป็นล้านๆ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เพื่อจะเป็นบุญหนุนนำให้ได้โชคได้ลาภกับเขาบ้าง หรือไม่ก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติดีๆ ที่เราควรทำ อย่างแรกนั่นก็คือ ถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำนี้ จะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่น ให้อยู่ในความดีงาม การทำดีและไม่เบียดเบียนใคร นี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้เคราะห์ลดกรรมได้ และการถือศีลห้าไม่ได้ขาดนั้น ก็นับว่าเป็นใบเบิกทาง ไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าได้ 2. คือการถือศีลแปดจะช่วยเสริมดวงและแก้เคราะห์ได้เช่นเดียวกับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้น ก็จะปฏิบัติได้ยากยิ่งกว่า ถ้ากำลังใจไม่ถึงจริงๆ ส่วนใหญ่แล้ว จะทำได้ไม่กี่วันก็เลิก แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จจะได้กุศลแรงนัก กรรมไม่ดีจะชะลอตัว ปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้ 3. กินเจ นี่ก็เพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญสูง หากเราปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่า 7 วันก็ทำให้ครบ 7 วัน หรือได้มากกว่าที่อธิษฐานก็ยิ่งดี แต่อย่าให้ขาด อาจจะตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระ หรือปฏิบัติในทุกวันเกิดของตัวเองในแต่ละเดือน แบบนี้ก็ได้ครับ 4. ไหว้พระและถวายดอกไม้ธูปเทียน รวมทั้งการปิดทองคำเปลวและเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า อันนี้คงไม่ต้องอธิบายมาก ได้ผลบุญเห็นกันอยู่แล้ว ถ้าทำเป็นประจำ ด้วยจิตปรารถนาที่จะทำจริง เมื่อสิ้นอายุขัยจากมนุษย์ไป มีสิทธิ์ไปเป็นเทวดานางฟ้าอย่างแน่นอน 5. ถวายน้ำมันตะเกียง เพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิต เช่นเดียวกับความสว่างไสวของแสงตะเกียง จะทำให้พ้นจากความมืดมิด ทั้งการดำเนินชีวิตรวมทั้งปัญหาและความคิดที่สว่างไสว ไม่อับจนหนทาง อันนี้มีอานิสงส์เห็นทันตา ถ้าเราได้ไปเติมน้ำมันในตะเกียง ที่น้ำมันหมดแล้ว หรือเหลือน้อยแล้ว อาจจะลองไปตามวัดต่างๆก็ได้ ถ้าเห็นน้ำมันตะเกียงอันไหนใกล้จะหมดแล้ว ก็เติมน้ำมันในตะเกียงนั้นเยอะเป็นพิเศษ เพื่อที่คนข้างหลังจะได้นำธูปเทียนมาจุดต่อได้อีกมากมายหลายคน 6. ถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็ราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ถ้ามีโอกาสขอให้ทำทุกเดือน การถวายสังฆทานนี้บุญหนุนส่งมากครับ 7. ไหว้พระ ไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะทำให้พบกับความสุขความเจริญ เกิดความสุขใจว่ามีที่พึ่งพิง ที่ยึดเหนี่ยว นำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และรู้สึกเสมอว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นเรา ท่านจะคอยช่วยเหลือให้เรา ในเวลาที่เราดวงไม่ค่อยดี หรือหาทางออกไม่ได้ ท่านจะมาช่วยเหลือเราเสมอครับ แต่ท่านก็สามารถช่วยได้ ไม่เกินบารมีของเราที่มีอยู่ 8. การทำบุญปล่อยสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ถือว่าได้บุญแรง จะต้องทำด้วยความตั้งใจจริง เช่นการไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อย หรือไถ่ชีวิตวัวควายถวายวัด จะได้บุญแรงขึ้นไปอีก ถ้าได้ไถ่ชีวิตวัวควายที่กำลังตั้งท้องอยู่ นี่ก็ถือว่าได้ช่วยชีวิตถึง2ชีวิตในคราวเดียวกัน เพื่อมอบให้ชาวนานำไปใช้ประโยชน์ต่อไป หรือซื้อปลาในตลาดที่จะถูกฆ่าไปปล่อยน้ำ ยามมีเคราะห์ภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงบุญที่ได้ทำให้เขาแคล้วคลาด ผลบุญนี้ยังผลให้หมดทุกข์ หมดภัย และพบความสุขความเจริญในชีวิต 9. ทำบุญให้ทาน เป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตนเอง และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพุทธศาสนา หรือให้ทานแด่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่ได้มาจากจิตใจที่ไม่ยึดติด มีความไม่โลภ ผลบุญจึงหนุนนำ ให้มีแต่ความราบรื่น อย่ามีเรื่องติดขัด ก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน ล้วนและแต่เป็นบุญ ส่งเสริมให้ชีวิตมีโชค มีทรัพย์ และมากด้วยบารมี 10. ทำบุญโลงศพ หากมีโอกาสก็ซื้อโลงศพบริจาคให้แก่ศพอนาถาไร้ญาติ ว่ากันว่าจะได้อานิสงส์แรงยิ่งนัก การทำบุญเช่นนี้ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ภัยหนักๆต่างๆ ให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ 11. บริจาคค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยชีวิตราบรื่น หมดทุกข์หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี ถ้าในเรื่องการทำธุรกิจ ก็อาจจะทำให้เราได้มองเห็นช่องทางของการแสวงหาหน้าน้ำใหม่ๆ ทำให้คิดอะไรได้ปลอดโปร่งยิ่งขึ้น และ 12. ซื้อข้าวสารถวายวัด หรือเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า ตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสั่งสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี ท่านผู้ฟังครับ ไม่แปลกที่เราจะทำบุญ และขอให้ถูกหวย ขอให้รวย นับว่าเป็นเรื่องปกติที่สุดเลยก็ได้ แต่บางคนขอแล้วได้ ถูกหวยปังๆ แต่บางคนก็ขอแล้วไม่ได้ หรือแทบไม่เห็นผลอะไรเลยจริงๆ ซึ่งการทำบุญจะส่งผลกันตั้งแต่ชาตินี้ แต่จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับกรรมในอดีตชาติที่สั่งสมกันมา ซึ่งความรวย ความจน ก็เป็นส่วนหนึ่งของบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละบุคคล ที่ติดตัวกันมาด้วย ดังนั้น ถ้าถามว่าการทำบุญในชาตินี้ จะเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของเราได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ได้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับเส้นทางกรรม ที่ทำมาของแต่ละคนด้วย พูดง่ายๆ ก็คือถ้าเส้นทางกรรมของเราไม่ได้เอื้อให้รวยกว่าเดิมได้ในชาตินี้ ผลของบุญก็จะส่งผลข้ามภพข้ามชาติ ไปรวยในชาติหน้าแทน เพราะฉะนั้นทำไปเถอะบุญ จะรวยตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับผลของกรรมที่ทำในชาติที่แล้ว และชาตินี้ประกอบกัน ความจนขึ้นอยู่กับวิบากกรรมแต่เก่าก่อนด้วย ถ้ากรรมในอดีตออกแบบมาให้รวย ยังไงก็รวย แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะที่วิบากกรรมเก่าออกแบบไว้ ยังไงก็รวยไม่ได้ ถ้าจะถูกหวย แต่ก็หายไปในพริบตาอยู่ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถูกเตรียมไว้อย่างเหมาะสมแล้ว และที่สำคัญ ขอให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม คิดดีทำดี และวางแผนในการใช้เงินอย่างรอบคอบ นั่นแหละคือหวยก้อนโตที่เราพึงปรารถนา ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ